เอาแฟลกเบิร์กก่อน อยากดูมังกรตบคุณพล <laughs> เอาว่ามังกรว่า
มังกรเหรอ ได้สิ
สำหรับผมมังกรคุณพลอยโนหนึ่ง ดับฝันวันนี้แหละแกโดนแน่ คลิปนี้เป็นคลิปที่ตัดจากไลฟ์ในช่อง YouTube นะครับ ถ้าใครอยากดูเกมเต็มๆ ก็สามารถกดไปที่สล็อตของไลฟ์ในช่องได้เลยนะครับ
ของคุณพลอยไม่สะท้อน ใช่ค่ะ และนี่คือ Sleep Dragon Shield อ่า
<laughs> ได้เวลายิงแอด
ไม่มี ไม่มีใครเข้า
นี่
แล้วเราก็ไม่ได้ขาย
เออ
เปลี่ยนหนึ่ง
สุดท้ายมุมกล้องนี้ก็ไม่ได้เพราะมันสะท้อนแสง
ใช่ ใช่ใช่
เศร้าอ่ะ ต้องกว้างกว่านี้
กว้างก็สะท้อนอยู่ดี ต้องย้าย ย้ายที่ถ่าย
สำมะโนครัว
ต้องซื้อบ้านใหม่
เออ
ขอโดเนทซื้อบ้านใหม่เพื่อเปลี่ยนมุมกล้องค่ะ
จริงครับ โดเนทสองล้านบาทซื้อบ้านใหม่ บ้านจะถ่ายแต่การ์ดอย่างเดียว แล้วก็เป็นคอลเลคชันพิพิธภัณฑ์การ์ด พูดจริงเนี่ยได้มาสองล้านซื้อบ้านใหม่แล้วก็ทำคอลเลคชันการ์ดทั้งบ้านเลยอะ
ผ่านไปสิบปีปวกขึ้น
เออ จบ เบื้องหลังมุมกล้อง ช่องนี้จัดโดยคนดู
<laughs>
เออ เอาก็ก็ต้องถูกใจคนดู
จริงจริง
อ่ะ เอาเอาแล้วนะ
อ่ะฮะ
ผมเชียร์พี่นะ แต่เจอคนได้ตึงเออ ขอบคุณที่เชียร์ครับ ผมก็เชียร์ตัวเองมาทุกคลิป แต่แบบเองไม่ไหววะ มันเก่งเกิน ทิ้งหนึ่งครับ ride ผ่าน turn เอ้ย ride เกรดสองเป็นไงเก่งเกินนะ
ก็เดินจัว อ่ะทิ้งหนึ่ง
อือฮึ
ไลท์เกตหนึ่ง
สองแล้วปุ๊บ
เอาเกตสองเหมือนกันเลย
หาย <laughs> ไปปีโผล่มา อยู่ดีๆ <laughs> โคตรเกรียนอ่ะ
ไลท์เป็นเกตหนึ่ง
อ่าฮะ
พลอยขอจั่วหนึ่งก่อนจั่วหนึ่งจั่วหนึ่งดูการ์ดเจ็ดใบบน
โอเคได้
เกตหนึ่งหรือต่ำกว่า ถ้าเกตหนึ่ง
สะท้อนดีวะ เฮ้ย ไม่สะท้อน
ได้กอง
ได้อยู่ มา
ขึ้นมือ แวนไม่มีเลียบวกห้าพันหมื่นสามแวน
หมื่นสามอ่ะได้เลยพี่
หนึ่ง
ฮิวก่อน ฮิวก่อน จั่ว ทิ้ง อ่ะ ทิ้งฮิว ไลท์ อ่ะ สไลด์ลงมาเลย อ่ะ ลุยก่อนเลยละกัน อ่า หนึ่งหมื่นแวน
รับ เอ้ยเกรดสาม
อ้าวหวานดิครับ เอาไปอีกแปดพัน
แปดพันหนอ
<laughs> ในมือคุณพลตาผมไม่ฝาดใช่ไหมครับ ไม่ครับ ผมก็อยากตาฝาดเหมือนกัน
รับ ฮิว
อุ๊ย โอ้โห มึงคือหนึ่งไดไหม
อ่ะรับ
รับขี้ไป ได้ก็แย่แล้วผ่าน <laughs> คุณผมสามเลนปะเนี่ย
<laughs>
เฮ้ย เศร้าอ่ะ
เตียน จัว
เครียด เครียด ฉันกอดแวนการ์ดกรอด
ทิ้งหนึ่ง ไลท์ โซบาหนึ่งดูการ์ดเจ็ดใบบนเกรดสองหรือต่ำกว่า
อืม แกจะดูกี่ใบก็ดูไปเถอะ ไม่ไหวแล้วตอนนี้ กรอดจัด
สี่ห้าหก เจ็ดนี้ สาม
นี่ไง ได้ตึง <laughs> เออ คุณคนแพ้อีกแล้วตอนนี้ ยังเว้ย ไล่นี่กี่เกมครับไม่รู้ ยังไม่แพ้เว้ย
อ่ะ
<laughs> ยังอยู่เว้ย
แวนไม่มีเรียหมื่นห้าตีแวน
โอ้ยซัดแต่แวนเลยเหรอ แน่จริงก็เข้ามา เอ้ย ยังอยู่ ยังรอดอยู่ เกียร์สาม ถ้าเขาสแตนดอร์ ทิ้ง อืม ไลท์เกียร์สาม อ่ะ หนึ่งหมื่นไปก่อน ชิม ชิม
ไม่ชอบตีอย่างนี้เนี่ยรับ
เออ รับไปดิ
เอ้ยจบละ
เอามือดีไหมวะ อืม เอามือดีกว่า อันนี้ตีไม่เข้า แล้วก็แฟเวิร์กตี้คาราบาลหนึ่งจุดหนึ่ง จุดหนึ่ง สองได้
รับค่ะ
ทวินได้ นี่คีพลังแวน ฮิวเออของแท้แท้วะ
เฮ้ยอะไรกันกัน
<laughs> สองดาเมจจะน้อง
ไม่อุ้ย
อุ้ย
โอ้ย
หวานหวาน เฮ้ย ยังไม่แพ้เว้ย ผ่านเทิร์น
เขาเนี่ยลำบากละ
ไอ
เจอ
อยากเห็นคุณพลเล่นสีเหลืองบ้าง สีเหลืองเหรอ สีเหลืองตอนนี้
เสียไหมละ อยากยอมแพ้เลย ไร
<laughs> เกิดอาการยืมเหย้า
ไรค่ะ เคาน์เตอร์บาร์หนึ่ง ออเดอร์ไปอยู่ตรงนั้นทั้งสองใบอ่ะ
เออ นายน่ะ โถมฉันไม่ตายหรอก
จบละจบละ
<laughs> ขนาดฉันโดนแกฉันยังไม่ท้อเลย มันคือรางวัลของคนไม่ย่อท้อยังไงล่ะ <laughs> สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามใบ เล่นได้ เล่นบาสได้ แต่พลอยจะอยู่ไหม จะนอนกี่โมงเราอะ
เนี่ยถ้าแพ้จะไปนอนเลยเย้
<laughs> เหมือนใครบะ ถ้าแพ้จะโดดตึก
คอ เคาน์เตอร์บาร์หนึ่ง
กดแบบบาคุกันนะพี่ แพ้เข้าไม่ตีมือ <laughs> วัยรุ่นมือปลอม ไม่ท้ออะไร ไรตะกี้โอ้ยไปตั้งกี่รอบ <laughs> อ้าว คนร้องไม่ท้อไง สวัสดีครับ สวัสดีครับ อยากเห็นช่องที่จัด tier list deck จังครับ tier list เหรอ
เทลิส
โอ้
S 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 S
เออ
ลาเล่นลาเล่น
tier list เหนื่อย จัด จัดแล้วอะไร คนนู้นคิดอย่าง คนนี้คิดอย่างคน
เอ้าเขาถามความเห็นช่องเราไม่ได้ถามความเห็นช่องอื่น
เฮ้ย มันก็เหนื่อยที่จะตอบคำถามหลายๆอย่าง เนวาน่า เอส เอส ครับ อย่างเงี้ย ใครยอมรับอ่ะ
ผม <laughs> ทีลิต
<laughs> เออ โดยผมเอง เออ มันก็มันก็จะแบบว่า เทียบ เขาเรียกว่าขี้เกียจเอาตัวเข้าดราม่า ไม่รู้ เดี๋ยว เดี๋ยวถ้ามี member หรือมีอะไรก็ไว้จัดก็ได้มั้ง
อ่ะเล่นออเดอร์เลย
ให้มันไม่ แพร่กระจายออกไป เออ ผมมีพี
อ่ะ
จี อ่ะ พี จี พี จี
ทิ้งไปอ๋อบ้าไปแล้ว
<laughs>
โอเคครับ
กิน trigger มาพี่ แต่เดี๋ยวดูก่อนนะ tier list อาจจะเป็น member หรืออะไรว่าไป
สามหมื่นหนึ่งตีหนึ่งสองสาม
โอ้โห ตีเรียงเลยเหรอพี่
มีอีกปะมียืนตรงไหนอยู่ปะ
มีแค่นี้เลย
โอเค
โอ้โห สามเป้าเหรอ สามเป้า ตีเท่าไหร่นะ สามหนึ่ง
สามหนึ่ง
โอเวอร์ยังไงล่ะ แล้วก็ที่สอง
โอเค
เอ้ย
คิ
ยังก่อน ยังก่อน
ขอโอเวอร์เลยได้ปะขี้เกียจคิดอะ
<laughs> ยังก่อน หูเกิน โอเวอร์มาก็เกิน
อ่ะข้างนี้นั่น คิก็ข้างนี้เหมือนกัน ฮิว
โอ้โห
ฮิวได้
โคตรเกินไปอ่ะ มังกรชมพูคนอื่น tier ไหนไม่รู้ แต่คนนี้ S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  แน่นอน เจอกันในกลุ่มแอนตี้คุณพล เนี่ย ไม่อยากเจอเพราะไออันนี้นี่แหละ ตีสามตัวเออโคตรเดือดอ่ะ นั่นขาดโอเวอร์ฮะ <laughs> พอแล้ว แค่นี้มา
มือกี่ใบอะ
แค่นี้มาไม่รู้จะรอดไงแล้ว มือเจ็ดใบ
เราบวกพลังยังไงวะเนี่ยหนึ่งหมื่นสองหมื่นให้ข้างนี้แล้วกันขี้เกียจคิดงง
และเมื่อพลอยแบบว่าถอดสมองเล่น ใครไปสู้แม่งได้วะ เอาเท่าไหร่
โอเคแป๊บนึงนะทิศสองขอจั่วสองเลยทีเดียว
อืม
แล้วก็
อ่ะทำไปเขาจัด trigger
ออเดอร์หนึ่งหมื่นสองหมื่นสองห้าสามสามแหวน
หูสามสามเลยเหรอ เกียร์สาม
สามสี่ห้าหกหกหมื่นห้าสองคีแหวน
หกห้าโอ้โห จะบ้า ขี้พลังแวนโอรับก่อนเลย
สองคี
สองขี้โอ้โห ไหลดิพี่ โอ้
<laughs>
โหโคตรเกรียน โอเค จบนะ
จบจ้า
stand draw โอ้โห เกิน อ่ะ persona ride แต่แล้วบอกมือจุกันไว้ โอ้โห คนเขากำลังจะจัด deck ไอ้นี่มาไงก่อน อ่า คอ skill counter blast หนึ่ง ได้เกียร์สามลงสนามได้ เกียร์สามตะวันสนามได้ แล้วก็คอ คอ อะไรเศร้าเทียนวันนี้เป็นตายของเจ้า <laughs> อ่ะ เริ่มต้น counter blast หนึ่งแถวไอตัวนี้บวกหมื่นตีจากแถวหลังได้ ยี่สิบสาม vanguard อันนี้บวกห้าพันมีตัวเกียรหนึ่ง
สวยอ่ะ
แน่นอน
เขาอยากเล่นเด็กนี้เพราะคนนี้เลยอะ
อ่า <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ยืมได้ ผมเชียร์พี่นะ แต่อยากให้พี่พลอยชนะ เอ้า เรียกเชียร์กูไงวะ บอกแล้วไม่รอดตานี้ ยังอยู่เฮ้ยยังอยู่ อยากให้รีวิวที่เก็บการ์ดทั้งหมดครับ ว่าเก็บยังไง โอ้โห
โอ้โห <laughs>
<laughs> เป็นสิ่งที่ผมอับอายมาก ไม่อยากให้ดู คือแค่ลำพังการ์ดลูกค้า ก็เก็บเก็บดีพอแบบที่เดียวอ่ะแบบหมดหมดแล้วที่เก็บที่ดีอ่ะ <laughs> ส่วนการ์ดตัวผมเองอ่ะคือแบบอยู่ในซอกซอกหนึ่งอ่ะ
อื ม แต่เดี๋ยวจะต้องมีแหละ
อ่าอ่าอ่า
เปิดคลังแสง
อ่าอ่าอ่าโอเคได้ค่อยว่ากัน
อ่า
อ่ะสองหมื่นสามปวดแวนก่อน
ปวดแวนเลยวะ
เออปวดหัวแวน
สองสาม
<laughs> ยูเมะน่ารักจังเอ้ยจริง <laughs>
สองแปดค่ะ
ตีครั้งที่หนึ่ง soul blast หนึ่ง stand ได้สองหมื่น van สองสามสี่
สองแปดค่ะ
แล้วก็ตี soul blast หนึ่ง stand ยี่สิบ
ลุกกันกี่ครั้งเนี่ย ลุกกันทั้งคืนเลยปะเนี่ยอ๋อ
<laughs> หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วยี่สิบสามยี่สิบสามยี่สิบหก van
ยี่สิบแปดค่ะ
อันนี้ขึ้นมาบวกห้าพันด้วย อ่ายี่สิบห้าสามสิบสาม van
อ่ะเฮือ
เฮ้ย มีการซีซาร์กันเกิดขึ้นนะจังหวะนี้
แวนตีเท่าไหร่อะ
van ตีสามหมื่นสามขอกาสามใบ
โอ้ย อ้าว อันนี้สามสามสามให้อีกหมื่นห้า
โอเค อันนี้ตีตีครั้งที่ห้าเข้าโซไงแดม
เชิญค่ะ เชิญเชิญมาเลยค่ะ
กระพัดหนึ่งจัวหนึ่ง ยิงสองแถวหน้า
ทำไมยิงสองแถวหน้าล่ะ
เออ ก็โซบาร์กันไปสิครับ
โอเคค่ะ โซบาหนึ่ง ทิ้งการ์ดหนึ่งใบ เอาใบที่ถูกเรียไทยขึ้นมือ
อือฮึ
ทิ้งใบนี้ เอาใบนี้ขึ้นมือ
อืม ตัวนั้นโดนยิง
ตอนนี้โดนยิง
โอเค สามหมื่นสาม vanguard สองใบ กาเทียสามใบ
รับรับ
เอาคีคีไปกิน เอ้ยเจ็ดหนึ่ง คีคีพลังหลัง เอ้ย อย่างน้อยก็นี่แหละวะ เขาจั่วอย่างวะ มวยเล่น จั่วแล้วแหละ
อุ้ยเธอ
จ้า
เปล่า อยากเปลี่ยนเฉย
อืม การ์ดอยู่ในท้อง เออ จริง คือยัดเข้าไปเลย <laughs> สักพักแทะ
ๆอะไรกี่ damage
จ๋าสองนะเมท
โอ้ยว่าแล้ว
เออ ไม่ต้องเล่น
ฟอน
สามหมื่นสาม vanguard
สามหมื่นสาม
มุมกล้องนี้ดีมาก เฮ้ย โอเค ขอบคุณครับ ดีแล้วที่ชอบ หามุมกล้องที่คนชอบอยู่
การนี้เนี่ย
มือเจ็ดใบ
สามสามสตีเท่าไหร่นะ
สามสาม
อันนี้เท่าไหร่สามแปดโอเค
สามแปดจบ อ่ะ ตีสี่ครั้งมากกว่าเข้าโซจวนหนึ่งผ่านเทิร์น
โอ้ย แรงเกิน นี่มันเด็ก Excel หรือเปล่า
<laughs> นายคิดถึง Excel ยังไง ดูง่ายไม่เอียงด้วย โอเค ผมมันชอบเอียงๆ
สแตนโด
ไม่ใช่อะไร อุ้ยการ์ดตกใส่ยูมิขอโทษ
เมกัดเลย
<laughs>
คอ คอ เล่นออเดอร์
เฮ้ยออเดอร์ใบสุดท้ายของแกสินะ
ใช่ ตัวไหนเก่งคะ ตัวไหนเก่ง
สองตัวนี้ อันนี้ตี soul blast หนึ่ง ถ้าเป็นตีครั้งที่สองลุกได้บวกห้าพัน อันนี้เมื่อเริ่มต้น battle phase counter blast หนึ่งบวกหมื่นตีแถวหลังได้
อ่า ไปเลย
แกทำอะไรฉัน
สามหมื่นหนึ่งตีหนึ่งสองสาม
ซีซาร์กันเลยแป๊บนึงนะสามหนึ่งเหรอ
อืม
สามหนึ่งสี่หนึ่งสี่สามขอสองลูก
ขอขอโอเวอร์เลยค่ะ
ปล่อยปล่อย สองลูกนะจ๊ะ ชิบหายแล้ว โอ้โห ไม่หรอก กี่ทีก็ไม่เชื่อ กี่ทีก็ไม่เชื่อ ฉันไม่เชื่อแกหรอก
จริงเหรอเธอมือกี่ใบนะ
ตอนนี้เหลือหกแล้ว
อ่ะคีแวนพลังแวน
เฮ้ย ไอ้เหี้
เอ้ ย
ย
มาเลย
กูไม่
พลัง
กูไม่เล่น
<laughs> สองคี
กูไม่เล่น
<laughs> แต่หน้าบวกหมื่น
ไม่ครับพี่ไม่จริง เดี๋ยว
อะไรครับน้อง
โอ้ไม่นะ โอ้ฉันจะกัดทำไม เออสอง damage นะ
สอง damage
เขาอะยังมีฮิลอยู่ เต็มอกเปล่าวะ เชี่ยฮิลกูหมดแล้วเนี่ย
นู่นอยู่นู่น
หนึ่ง เออมันไม่ออกให้กูหรอก เกียร์สามและ ตาย ไม่กูจะกักมือทำไม ใครไปสู้คนมึงได้ ใครจะสู้ได้ กูอยากรู้
<laughs> ก็เขามีออเดอร์แค่สอ้งใบอ่ะ
โอ ย
เขาโดนบังคับเล่นแบบนี้
ครับพี่ ครับพี่แล้วแต่พี่เลยครับพี่
นี่คีเอาไปอีกสามได้แล้วป่ะล่ะ
เออ ใครบอกว่า driver คมคมไม่จริงครับอันนี้ไดปกติครับอันอันนี้คือปกตินะถ้าเกิดถ้าเกิดว่าจะมือทองทองหน่อยก็โอเวอร์ออกมาแล้วครับอันนี้คือยัง เขาเรียกว่าไงยังเอาพลังออกมาไม่ได้ไม่เต็มที่อ่ะคือใช้แค่สิบเปอร์เซ็นต์นะเอาจริง
อันนี้พูดถึงใครอ่ะ
เธอ
<laughs>
<laughs> คือได้แรกต้องขอสองลูกครับได้แรกคีได้สองโอเวอร์อะไรอย่างนี้ อืม ผู้ไม่เคย หวั่นหวั่นเกรงแต่การสองได้แต่อย่างใด ไอเราก็ไม่จำไงแม่งกาดได้สองได้แม่งโดนตลอดบอกแล้วแพ้ไม่ใช่แพ้ไม่ใช่ผม มินออเดอร์ไปสุดท้ายเป็นไงล่ะเออแม่ง เรื่องชิงต่างคนนี้เออ คือต้นเกมอะเธอเขาเปลี่ยนมือมา
อ่า
โอเวอร์ขึ้นมือเขาแล้ว
อ่า
เออแล้วมีคนบอกว่าขอดูโอเวอร์หน่อยมานี่เหรอ อ่ะเมื่อกี้มีคนบอกอยากเห็นบาติออน เธอบอกว่าอะไรนะ ถ้าเกิดแพ้ก็คือจบ แต่ถ้าชนะให้ตายอย่างเงี้ย
จริงปะเนี่ย
เอาก็เธอบอกอ่ะ
ตีหนึ่งละมา
อ่ะรีบเล่นรีบจบ มีคนบอกอยากดูบาติออน
เก็บแล้ว เดี๋ยวช้ำ เดี๋ยวมังกรช้ำ ให้ให้ดูแบบเป็นขวัญตาเฉย
เอ้ย <laughs> ให้ดูแบบว่าแสงยานุภาพ
ให้ดู deck tier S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  แค่รอบเดียวพออาจจะทำไม่ได้อีกแล้ว
เออ เดี๋ยวไม่ใช่ เดี๋ยวทุกคนก๊อป step ไง เออ
เออจริง
แบบ
step อะไรวะเนี่ย
<laughs> step step แบบจะแพ้อะเออเราพลิกกันมาชนะ แบบอีกฝ่ายแบบไอ้เหี้ยกูชนะไงวะอะไรเงี้ยแล้วสวนกันมาได้ฮ่าฮ่าให้พี่ไปเล่น Overlord ลายนั้นหนักเลย ขอสองลูก คนนี้ออแวนตลอดอะ
เออชอบชอบแบบให้มันเสี่ยงเสี่ยงไง
ไม่ใช่กูไม่ได้ยังสองลูกกู save แล้ว นอกจากนั้นก็ miss อะ miss ก็โดน over วะ
ถ้าลูกแรกมันเป็น trigger เขายัดหมดอ่ะ
พอศูนย์หกออกมาดาจีเวลยังไงอะพี่ผม ผมยังไม่จัดเลย ผมคิดว่ายังจะคง list เดิมไปก่อนแล้วก็บวกไอตัวเกียร์สามที่มันถอด soul พร้อมกันแล้วยิงบอร์ดอะเอออาจจะเล็งงานนั้นเพิ่มขึ้น เครียดว่ะ เราจะคำนวณไปทำไมวะในเมื่อแม่งเปิดมาออแวนเปิดมา <laughs> อ่ะแล้วเล่น deck อะไร เอวา
ไม่รู้อะอยากอยากเห็น deck อะไรนะ
เอออยากให้พลอยเล่น deck อะไรครับทำไม่ได้อีกแล้ว แต่เห็นคุณพลโดนตบเดี้ยง <laughs> โหเศร้าอ่ะแม่ง ไม่แพ้เอาจริงผมยังไม่แพ้ผมกาดได้หมดก๊อปยากพี่ skill ส่วนบุคคล <laughs> ไม่นึกว่าดึกกว่านี้จะมีไลฟ์ผมก็ไม่นึกครับ <laughs> ใครก็นึกกูไม่นึกเป็นแค่ผมหรือกล้องเบอร์จริง ๆ ครับจริงเหรอ
น่าจะเป็นที่เน็ตเราด้วยเปล่า
อาจจะเป็นที่เน็ตผมครับ <laughs> นี่คือหญิงสาวไม่มีอะไร อะไรนะ
ไม่มีอะไรจะเสีย ใช่ มันต้องจังหวะนั้นมันก็ต้องออไปแล้ว
ศูนย์เจ็ดดาจีเวลมาเฟี้ยวเลยจริง
อยากเห็นคุณพลอยเล่นสีอื่น นะ งั้นสีชมพูเข้มปานกลาง <laughs> แล้วก็สีชมพูอ่อน
สีอะไร grey pink อะไรอย่างงี้
<laughs>
ชมพูแกมเทา คลิปนี้ก็จบไปที่หนึ่งเกมแล้วครับ คลิปหน้าพลอยเล่นสีอื่นแล้ว ถ้าเกิดใครชอบก็ฝากไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์คุยกันที่ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับ ไว้เจอกันนะครับ สวัสดีครับ